สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนเนาะ มื้อนี้แม่นั้นอยู่ไสเพื่อนๆอาจสิสงสัยเนาะ มาเฮ็ดอีหยัง ตามกันมาเลยจ้าคันผู้ใดอยากรู้เนาะ มาสวนเนาะ มาเป็นหมู่พ่อบ้านเฮ็ดงานหนักบ่ได้ เพิ่นเข้าไปเฮ็ดงานในสวนเพิ่นจ้าพู้น เข้าไปติดหัวสปริงเกอร์ บัดนี้แม่นั้นนั่งท่าอยู่นี่ ว่าได้กินข้าวเที่ยงก็เลยเอาข้าวมากินนำแม่จ้าเพื่อนๆเอาข้าวมากินด้วย ข้าวกับบองปลาแดกง่ายๆบ่ได้ยุ่งยากอิหยังดอก มากินเข่าป่า กินกับบักถั่วกับแจ่ว <laughs> ข้าวเหนียวปั้นบักใหญ่กล่องบักใหญ่ กินกับหยังก็แซ่บดอก บ่หาแต่เลิศเลอเพอร์เฟกต์ดอกอาหารอีสานบ้านๆเนาะจ้ะ ส่ำนี้ก็อิ่มก็แซ่บ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน กล่องข้าวก็กล่องบักใหญ่ อืม กินเข่าป่านำกันเด้อ มาเด้อไผที่กินนำ ต้มพะโล้ ซื้อเขาเจ้าดอกบ่ได้เฮ็ดเองดอก บ่มีเวลาเฮ็ดขี้คร้าน <laughs> นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวใหม่เด้อจ้าเพื่อนๆคุยกับบองปลาแดกคำใหญ่ๆ กินอยู่ห้วยอยู่หนองอยู่ทุ่งอยู่ท่าก็แซ่บคือเก่า สิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะจ้า ทางนี้สิเป็นคลองน้ำเนาะ คลองน้ำเนาะจ้ะ เป็นห้วยหนอง คลองบึงเนาะ ทางนั้นเนาะ เว้าสิว่าบ่เชื่อสิว่าตั๋วกันอีกล่ะ บ่ได้ตั๋วเด้อพี่น้อง กินข้าวเหนียวใหม่นี่ก็แซ่บเด้อเด้อเพอร์เฟกต์แล้ว แค่นี้ก็อิ่มก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง อืม บ่เชื่อ กินง่ายอยู่ง่าย บ่ต้องเรื่องมากในการกินเนาะจ้ะ มื้อนี้แมงงอดตอดมือ <laughs> มือบวมซาจัดๆอยู่ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ปั้นข้าวข้างนี้ก็บ่ได้พี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆเด้อบ่ได้เข้าหาผู้ใดมื้อนี้ มือมันคอมเมนต์มันกด มันกดโทรศัพท์บ่ได้จ้ะ เฮ็ดงานก็ถนัดข้างขวาเนาะเฮ็ดหยังบ่ได้บัด มาเด้อไผได้กินนำ อากาศดีดีพี่น้อง บ้านนอกเนาะ อีฟ้าไหลเรียนๆอยู่ ตรงนี้ก็สิเป็นสวนยางชาวบ้านเนาะ กอไผ่ตรง อันนี้ก็สิเป็นสวนเฮาเนาะจ้ะ ยาวขึ้นไปพุ่นล่ะ ต้นบักหมาก บรรยากาศดีดีให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะลมเย็นว้อยๆเอามื้อนี้แม่นั้นขอกินข้าวให้มันอิ่มกันเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยในความบ่สะดวกเรียบร้อยบางทีก็อาจจะเฮ็ดให้ หน้ามืดตาลายเวียนหัวเนาะจ้ะจับกล้องส่ายไปส่ายมาขออภัยเด้อจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ขอกินข้าวอิ่มก่อนบ๊ายบาย